อันนี้มาถึงการ ท่องจำด้วยปากเปล่ามาจนกระทั่งจารึกเป็นตัวอักษรแล้ว คราวนี้ก็ได้พระไตรปิฎกที่จะศึกษากันในวงกว้าง คราวนี้ความสำคัญของพระไตรปิฎกนี่คืออะไร ทำไมจะต้องศึกษา ทำไมจะต้องสืบทอดด้วยครับท่านอาจารย์
โอ้เนี่ย ถ้าไม่รู้เรื่องนี้จะ เมื่อจะมึน มึนหมดเลยล่ะครับเราจะมองไม่เห็นเลยว่าพุทธศาสนาสำคัญอย่างไร นะฮะ ท่านผู้ชมครับ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนา มีต้นกำเนิดอยู่ในพระไตรปิฎกอย่างที่ว่ามานี้นะฮะ ไม่ใช่เพิ่งเกิดมาเมื่อร้อยปีที่แล้วนะฮะแต่ตัวเลขที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคือ สองพันหกร้อย ปีมาแล้วคำสอนนี้เกิดขึ้น พวกเราที่อยู่มีชีวิตอยู่ณวันนี้นะเกิดไม่ทันเลยแม้แต่คนเดียว พ่อเราก็ไม่ทันปู่เราก็ไม่ทันปู่ของปู่ของปู่ของปู่ก็ไม่ทันนะฮะ ปัญหาจึงเกิดขึ้นว่าอ้าวแล้วคำสอนที่เราได้ฟังมาจนทุกวันนี้อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วก็บอกว่าเป็นคำสอนของพระเจ้าเนี่ย รู้ได้ยังไงเออเชื่อได้หรือไงว่าพระเจ้าท่านสอนใครบอกไอ้คนที่มาบอกว่าเนี่ยเป็นคำสอนพระเจ้าคนที่พูดคำบาลีว่าอัตหิอัตโนโถเกิดทันพระเจ้าเหรอจึงรู้พระเจ้าสอนอย่างนี้เนี่ย ถ้าท่านตั้งปัญหาอย่างนี้ท่านจะเออแล้วแล้วเขารู้กันมาได้ยังไงอ่ะ ใช่ไหมครับ เขารู้กันมาได้ยังไงเพราะว่าคนที่ฟังคำสอนพระเจ้าอย่างพระอรหันต์ห้าร้อยที่ทำสังคายนาเนี่ยบัดนี้ท่านก็เป็นนิพพานหมดแล้วคนรุ่นนั้นที่เกิดมาเกิดมาก็ไม่ทันได้ยินเสียงพระเจ้าสอน ไม่เคยได้ยินเลยพระเจ้าท่านสอนอัตตหิอัตโนนาโถ กัลยาณการีกัลยาณังไม่เคยได้ยินเสียงพระเจ้าแล้วแล้วมาเชื่อได้ยังไงว่าเนี่ยพระเจ้าสอน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดอย่างนี้เราจะเห็นว่าโอ้
ครับ
ก็จะต้องมีแหล่งที่มาที่ว่า อัตตหิอัตโนนาโถก็ดีกัลยาณการีกัลยาณังก็ดีมันมาจากไหนมันอยู่ตรงไหนคนที่เอาคำนี้มาพูดให้เราฟังเขาคงไม่ได้พูดเอง ถามไปเราอ้าวเขาก็จำมาจากอาจารย์เขาแล้วไปถามอาจารย์เขาแล้วอาจารย์เขาก็จำมาอีกตอนหนึ่งนะนี่ก็จำมาต่อๆในที่สุดเราก็จะได้เห็นแหล่งว่าโอ้ เพดานหรือต้นน้ำอยู่ที่พระไตรปิฎก
อ๋อครับ
เพราะเพราะเพราะฉะนั้น ท่านได้คำตอบทันทีเลยโอ้ยไม่ไม่รู้พระไตรปิฎกไม่ได้แล้วแบบเนี้ยนะฮะ ไม่รู้พระไตรปิฎกจะมีปัญหาเยอะเลยเช่น เอ่อถ้าคนเอาคำสอนอะไรมาหลอกเราเนี่ยพระเจ้าสอน แล้วเราไม่รู้เนี่ยยุ่งเลยนะฮะ ยุ่งเลยเราก็จะไม่รู้ไม่รู้ที่ว่าจริงหรือเปล่าไอ้ที่คนมาบอกเราเนี่ยพระเจ้าท่านสอนไว้อย่างนี้ไหนละหลักฐานอยู่ไหนเราต้องถามแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องสามารถสืบได้เสาะได้ ผมใช้คำว่าต้องสามารถว่ายไปถึงต้นน้ำแล้วไปเห็นแหล่งต้นน้ำ นี่คือพระไตรปิฎกหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยมีมีต้นน้ำอยู่ที่พระไตรปิฎกเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญ ถ้าไม่รู้ไม่เรียนไม่ศึกษายุ่งนะฮะเราจะไม่มีทางพิสูจน์ได้เลยว่าอันไหนเป็นคำสอนของพระเจ้าอันไหนไม่ใช่ครับ
แสดงว่าการที่จะเป็นชาวพุทธแล้วสามารถที่จะบอกได้ว่านี่เป็นพุทธพจน์จริงหรือเปล่าก็คือต้องรู้พระไตรปิฎกใช่ไหมครับท่านอาจารย์
เออได้โดยหลักแล้วต้องอย่างนั้นแต่แต่ว่าเดี๋ยวถ้าถ้าอย่างนี้นะคนที่ ล่อถามเราอ้าวแล้วถ้าผมอ่านภาษาบาลีไม่ออกผมไม่รู้ภาษาบาลีก็แปลผมชาตินี้ทั้งชาติผมไม่มีโอกาสที่จะรู้ว่าคำสอนคำสอนพระเจ้าเป็นยังไงนะสิ
ครับ
ถ้าออกพูดนี้จะเอาละสิชักยุ่งเลยใช่ไหม กลายเป็นว่าผู้ที่ไม่รู้บาลี
ครับผม
เอ่อผมยังไม่ได้พูดถึงเลยว่าภาษาที่จารึกลงไปในพระไตรปิฎกนั่นคือภาษาบาลีนะฮะ
ครับ
เอ่อภาษาบาลีคืออะไรแหละก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยภาษาบาลีครับท่านผู้ชม พุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ยภาษาบาลีนะฮะภาษาบาลีเป็นภาษาหนึ่งในภาษาของมนุษย์ที่พูดกันในโลกเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารได้ เช่นผมจะบอกว่าจะถามคนคนใดคนหนึ่งว่ากินข้าวหรือยังผมก็พูดเป็นภาษาบาลีว่ากตภัตติกิจโจสิ คนที่รู้ภาษาบาลีก็จะรู้อ๋อเขาถามว่ากินข้าวหรือยังอ้าวไหนพูดอีกทีสิกตาภัตติกิจโจสิเอานี่เป็นภาษาบาลีเนี่ยภาษาบาลีแบบที่ตัวอย่างพูดเนี่ยคือภาษาที่ ใช้บันทึกพระไตรปิฎกนะไม่ใช่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาเยอรมันไม่ใช่ภาษาละตินไม่ใช่ภาษาอะไรครับเป็นภาษาบาลีเพราะฉะนั้น คนที่จะอยากรู้ว่าพระเจ้าสอนอะไรต้นฉบับจริงๆจึงเรียนภาษาบาลีเพื่อจะได้ไปดูถึงต้นฉบับไม่ต้องเชื่อที่เขาแปลมา ครับเพราะฉะนั้น จะรู้ว่าพระเจ้าสอนอะไรอย่างไร คำตอบ อยู่ที่พระไตรปิฎก นะฮะ ผู้ที่ไม่รู้ภาษาบาลีก็สามารถจะ สืบคำไปจนถึงต้นตอได้โดยศึกษาผ่านพระไตรปิฎกที่แปลมาแต่ว่าเป็น ไม่ใช่ข้อมูล primary source คือไม่ใช่ปฐมภูมินะฮะพระไตรปิฎกที่แปลมาเนี่ยพออาศัยเป็น คร่าวๆเป็นเป็นอะไรเขาเรียกอะไรเป็นต้นร่างนะเป็นต้นร่างให้เข้าใจคำสอนของพระเจ้าได้ แต่ถ้าจะตรวจสอบกันแล้วต้องไปจนถึงต้นน้ำเลยต้องไปถึงต้นฉบับจึงจะรู้ว่าพระเจ้าสอนอย่างนี้จริงอันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่ครับ
ครับท่านอาจารย์คราวนี้สิ่งที่ควรจะต้องรู้เกี่ยวกับพระไตรปิฎกเพิ่มเติมว่าอันนี้ฉบับจริงอันนี้ฉบับปลอม ฉบับมีหลายฉบับเราจะต้องยึดฉบับไหนครับอาจารย์
เอ่อขออนุญาต ปรับความเข้าใจนะครับพระไตรปิฎกเนี่ยมีหลายฉบับก็จริง ไอ้คำว่ามีหลายฉบับนี่ก็ต้องต้องเข้าใจให้ถูกนะไม่ใช่แปลว่า เอ่อเหมือนกับเอ่อเหมือนกับคนแต่งนิยายนะฮะ เอ่ คนนี้ก็แต่งฉบับนี้คนนู้นก็แต่งฉบับนู้นอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เลยมาถามกันว่าเนี่ยคนไหนแต่งของใครมันจริง <laughs> มันจริงเออไม่พระไตรปิฎกไม่ใช่อย่างนั้นพระไตรปิฎกมีฉบับเดียว
ครับ
เอ่อมีฉบับเดียวซึ่งมีต้นฉบับตามที่เล่ามาว่าจารึกเป็นอักษร ในสมัยพุทธศตวรรษที่ห้า ที่ประเทศศรีลังกานั่นคือต้นฉบับและเป็นภาษาบาลี ไม่มีฉบับอื่นนะฮะไม่มี ฉบับที่ค้นพบที่ขั้วโลกเหนืออีกฉบับหนึ่ง ค้นพบที่ประเทศนู่นนี่อีกฉบับหนึ่งเป็นพระไตรปิฎกเหมือนกันนี้ไม่มีนะฮะถ้าจะมีแบ่งกลุ่มเขาก็แบ่งทางหลักวิชาการว่าเป็นพระไตรปิฎกของพุทธศาสนา นิกายเถรวาทหรือว่าเป็นพระไตรปิฎกของพุทธศาสนานิกายอาจาริยวาท มีเท่านี้ที่จะมีว่าแตกต่างกันซึ่งชัดเจน ไม่ปนกันนะฮะพระไตรปิฎกของเถรวาทก็เป็นของเถรวาท ฉบับเดียว พระไตรปิฎกของอาจาริยวาทก็เป็นอาจาริยวาทฉบับเดียวไม่เอาไปปนกันเป็นที่รู้กันแน่นอนไม่มีใครเถียงว่าเอ๊ะนี่เป็นของเถรวาทหรือเป็นของอาจาริยวาทเนี่ยไม่เถียงเพราะว่าภาษาที่ใช้บันทึกต่างกัน ของเถรวาทเราบันทึกเป็นภาษาบาลี ของอาจาริยวาทบันทึกไว้ส่วนใหญ่เป็นภาษาสันสกฤต ผมใช้คำว่าอาจาริยวาทเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะมันนิกายอะไรเรามักจะเรียกกันว่ามหายาน แล้วก็เรียกเถรวาทของเราว่าหินยาน นะ ผู้รู้ท่านบอกว่าขอความกรุณาอย่าใช้คำเรียกอย่างนี้เลยเพราะว่า เป็นการเรียกในยุคสมัยหนึ่งซึ่งมีอคติบางอย่างแฝงอยู่นะฮะ เราควรจะเรียกให้ตรง ของเราว่าเถรวาทกับอาจารยวาทเถรวาทหมายถึงหลักคำสอนพระไตรปิฎกที่สืบเนื่องมาจากพระเถระห้าร้อยรูป ซึ่งประชุมกันทำสังคายนาครั้งแรกนะฮะนั่นคือได้ชื่อว่าเถรวาท ส่วนอาจารยวาทเป็นคำสอนที่สืบเนื่องมาจากอาจารย์อาจารยะก็คืออาจารย์ อาจารย์คนนี้มีลูกศิษย์ก็สอนลูกศิษย์ลูกศิษย์คนนั้นโตขึ้นสูงขึ้นเป็นอาจารย์ก็มีลูกศิษย์ก็สอนต่อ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 กันมารับช่วงกันต่อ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 มา จนกระทั่งถ้าสืบไปแล้วก็ไม่รู้ว่าต้นเดิมของคำสอนเนี่ยมาจากอาจารย์คนไหนนะฮะเพราะว่าอาจารย์คนหนึ่งก็จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงคำสอนไปเรื่อยๆเพื่อให้ทันสมัยทางเหตุการณ์ เพราะนั้นพระไตรปิฎกของอาจารยวาทเนี่ยจึงไม่ใช่ต้นฉบับ เดิมไม่ใช่คัมภีร์ชั้นปฐมภูมิ แม้แต่ฝ่ายอาจารยวาทคือฝ่ายมหายานเองก็ยอมรับว่า พระไตรปิฎกของเถรวาทคือพระไตรปิฎกที่บันทึกไว้เป็นภาษาบาลีเนี่ยเป็นต้นแท้เป็นคำสอนดั้งเดิมจริงๆของพระพุทธเจ้านะฮะ ส่วนของมหายานนั้นเป็นคำสอนที่ แต่งมาจากปากอาจารย์อีกต่อหนึ่งนะจึงความแม่นยำหรือความตรงแท้ว่าอันไหนเป็นคำสอนของพระเจ้าที่แท้จริงเนี่ยของเถรวาทยืนยันได้ ดีที่สุดนะฮะแล้วก็มีฉบับเดียวเพียงแต่ว่าเมื่อเอาไปพิมพ์เอาไปปริวัติเอาไป ทำต่างๆเนี่ยเอาไปเป็น ภาษาอื่นๆแต่ว่าโดยหลักแล้วนะครับเท่าที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ พระไตรปิฎกฉบับต่างๆของเถรวาท เช่นพระไตรปิฎกฉบับยุโรปเนี่ย ก็พิมพ์เป็นอักษรโรมันภาษาบาลีครับ เออ
ครับ
เออภาษาพม่าอักษรประเทศพระไตรปิฎกของประเทศพม่า ก็เป็นภาษาบาลี ภาษาบาลีตรงกันนะเพียงแต่ว่าเวลาแปลเป็นภาษาของชาติไหนชาตินู้นเนี่ยเขาก็จะแปลเป็นภาษาของเขาเช่นพม่าก็แปลเป็นภาษาพม่าศรีลังกาก็แปลเป็นภาษาศรีลังกา เอ่อยุโรปคือฝรั่งก็แปลเป็นภาษาอังกฤษ ไทยเราก็แปลเป็นภาษาไทยแต่ต้นฉบับเดิมยังคงเป็นภาษาบาลีเพราะฉะนั้น คนจะเข้าใจว่าพระไตรปิฎกมีฉบับเดียวคือฉบับภาษาบาลีแต่เขียนเป็นอักษรอื่นๆครับ
อ๋อ ครับ ผมเข้าใจถูกต้องใช่ไหมครับอาจารย์ก็คือว่าภาษาบาลี เป็นภาษาที่ไม่มีตัวอักษร เมื่อจะไป จารึกเป็น ของภาษาพม่าของภาษาไทยของภาษาอังกฤษทุกคนก็สามารถจะออกเสียง ให้เหมือนกับภาษาบาลีได้ก็จะเรียกว่าพระไตรปิฎกบาลีฉบับอักษร พม่าพระไตรปิฎกบาลีฉบับอักษรไทยอย่างนี้ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับ